เหมือนล่าสุดเนี้ย ผมบอกว่า ภัยพิบัติ มันจะรุนแรงขึ้นมันเป็นอภิมหาภัยพิบัติ แล้วก็ต่างประเทศแม้กระทั่งในที่ญี่ปุ่นก็บอกว่ามันเป็นเมกะเควก แล้วก็จะเกิด อากาศแปรปรวนแบบสุดขั้ว ซึ่งผมพูดมานานแล้วก็ผมก็พูดแต่ไม่ได้พูดตามข่าว แต่ผมเจาะจงวันที่ว่า วันที่เท่านี้หรืออะไรจะเกิดขึ้น ได้บอก ได้การเป็นการทำนายดวงซึ่งการทำนายดวงก็คือการพยากรณ์ แต่ผมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดไม่ใช่เวลาตกฟาก ฉะนั้นการทำนายดวงก็มาจากสมาธิล้วนๆไม่ได้มาจากความรู้สึกไม่ได้มาดูจากการข่าวแล้วก็มาแบบ ประมวลมาวิเคราะห์ แล้วมาสังเคราะห์ออกมาให้คุณผู้ชมฟัง ฉะนั้นอยากจะบอกว่า ความแม่นยำหรือไม่แม่นยำคุณผู้ชมก็ติดตามไปเรื่อยๆถ้าแม่นยำก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า มันไม่แม่นยำก็ใช้ชีวิตปกติได้ครับก็เหมือนกับเป็นเนื้อหาหนึ่งซึ่งอาจจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ ก็ได้ แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมมีสมาธิมา3 ขวบ สิ่งที่ผมทำและเป็นเป้าหมายหลักของลมหายใจโพเพทัสคือการเผยแพร่เรื่องของ การรักษาโรค ด้วยตนเอง การเป็นหมอเพื่อให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง ผมเผยแพร่อยู่5อย่าง 1. การสอนลมหายใจโพเพทัสณวันนี้มีเรื่องวิชา5 15 นาทีถึง30 นาทีนี้เป็นภาวะ ที่เป็นโรคจิตอ่อนๆนะ <laughs> บอกตรงๆคนเราหลับตาแล้วทำหลับตาทำสมาธิทำไม่ได้กระวนกระวายนี่เขาเรียกว่ามีปัญหาด้าน สุขภาพจิต อย่างที่สองผมสอนเรื่องการทานอาหารมื้อเดียวผมได้แค่ สอนเรื่องการทานอาหารมื้อเดียวเพื่อการรักษาโรคนะ แต่ทำให้เรารวยได้ คือมันมีสิ่งซ่อนเร้นที่เป็นประโยชน์มากกว่าการทานอาหารมื้อเดียว ฉะนั้นรักษาโรคคือเป้า ยิ่งทำยิ่งรวย มีลมหายใจโพเพทัสไปรักษามันก็ยิ่งทำให้เรา หายป่วยแล้วเราไม่ต้องกินยาไม่ต้อง ไปโรงพยาบาลอีกแล้วหรือเป็นคนปกติดีไหมเพราะว่าคนเราถ้าไม่ป่วยคงไม่ต้องไปหาหมอ ฉะนั้นถ้าร่างกายปกติดีขึ้นแสดงว่าเราแข็งแรงขึ้น นะครับสุขภาพปกติ สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ชีวิตประจำวัน การทานอาหารมื้อเดียวก็เหมือนกันถ้าลดได้ก็ลดจาก3มื้อเหลือ2มื้อ ผมพูดมา28ปี ผมว่าถ้าใครทำตามผมคุณผู้ชมก็จะสุขภาพดีแบบผม คุณผู้ชมก็จะรวยแบบผม เพราะว่ามันซ่อนไปด้วยของความมั่งคั่งก็คือ รวย เพราะทุกคนก็อยากรวยอยากหมดหนี้ เพียงแค่เราเหลืออาหารมื้อเดียวเราจะเหลือเงินเก็บมากมายมหาศาลใน1ปี ทำไป10ปีมีเงินเป็นเกือบล้าน ฉะนั้นมันเป็นความเชื่อเนาะอย่างที่ผมบอกถ้าลดมื้ออาหารถ้าเรากินมื้อละ100บาท แล้วเราลดไป2มื้อก็คือ200บาท เราไม่ทานแล้วเราสกิปไปเนาะ เดือนหนึ่งก็ 6,000 บาทปีหนึ่งก็ 72,000 ทำไป10ปีได้ 720,000 เงินแสนเงินล้านหาง่ายไหมครับง่ายนะแค่10ปี แต่ผมทำมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่3ขวบ ฉะนั้นระยะเวลา53ปี มันทำให้รวยได้ไหมล่ะ รวยได้ แล้วเราไม่มีโรคประจำตัวยิ่งรวยเลยเพราะว่าคนหมดหนี้หมดสิน ไม่ใช่เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าหมดตัวได้ก็เพราะว่า ความป่วยหรือการเจ็บป่วยอย่างโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายเฉียบพลัน หรือโรคมะเร็งเนี่ยครับ หรืออาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ได้ อย่างที่3ก็คือการนอน เราเห็นไหมครับว่า ประชากรโลกเดี๋ยวนี้ นอนน้อยลงนะนอนไม่เป็นเวลา แล้วมีโทรศัพท์อยู่ติดตัว เดี๋ยวก็ดูโทรศัพท์เดี๋ยวก็ใช้โทรศัพท์เดี๋ยวก็เล่นเกม ผมไม่ได้มีปฏิ เขาเรียกว่ามี ข้อครหากับคนเล่นเกมนะครับแต่ผมมองว่าชีวิตเรามีหลายด้านให้เรามีความสุข คนที่ เอาบอกตรงเลยคนเล่นเกมผมว่าเขาเป็นคนไม่นั่งสมาธิอะ เพราะว่าเขาเล่นเกมเขาอยู่กับเกมแล้วเขาก็อารมณ์ไปตามเกมเราจะเห็นเขาสบถตลอดเวลา บางคนบอก ฉันคนหนึ่งที่มีคุณภาพในการเล่นเกม ก็อาจจะเป็นส่วนน้อยอะครับส่วนใหญ่มันจะมีปัญหา ฉะนั้นที่ผมบอกคือการนอน คือการที่เรามีสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี มันจะเป็นประโยชน์คุณค่ามหาศาล แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีมันจะกลายเป็น อาชญากรรมได้ เหมือนอย่างที่เราเห็นพวกสแกมเมอร์ หรือว่าพวกที่แบบหลอกลวงต้มตุ๋นโดยใช้สื่อเทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย เป็นต้นนะครับ ถ้านอนได้มากขึ้นคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นบางคนบอกว่านอนไม่ได้มันนอนไม่หลับ นอนแล้วปวดเมื่อยปวดตัวหรือว่านอนแล้วมันนอนไม่ได้แล้วอะต้องตื่นอะ บอกตรงๆนะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการการผลิตเซลล์ใหม่สเต็มเซลล์เซลล์เม็ดเลือด แล้วก็ต้องการการซ่อมแซม แล้วก็ต้องการการจัดการระบบเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน การหลั่งสารแอนติบอดีการหลั่งสารตัวแอนติเจนขึ้นมา หรือแอนติบอดีถูกละแต่ มันจะต้องมีขบวนการและมีวิธีการโดยให้เวลามัน โดยหลักการแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเนาะ ใน 24 ชั่วโมงเนี่ย การที่มันผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมา มันใช้เวลา 24 ชั่วโมง หรือ 23 ชั่วโมงบวก 1 มันก็จะมีระบบไมโอซิส ไมโทซิส อะไรเงี้ย ฉะนั้นเซลล์ที่เป็นเซลล์ เรียบ กล้ามเนื้อเรียบ หรือเซลล์กล้ามเนื้อลาย หรือว่าเซลล์ที่เป็นเกี่ยวพวกกลุ่มฮอร์โมน ไอ้กลุ่มเขาเรียกอวัยวะสืบพันธุ์แล้วกัน ฉะนั้นเนี่ยขบวนการการผลิตเซลล์ใหม่ หรือการกำจัดเซลล์ ที่อยู่ในม้ามในตับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะกรองเซลล์เม็ดเลือดแล้วกลายเป็นฉี่อ่ะ มันมีกระบวนการและเวลา การนอนนี่แหละจะเป็นตัวช่วย นะครับการปรับสมดุล พวกเซโรโทนิน การปรับสมดุลเขาเรียกอะไรนะตัวอะไรนะที่มีปัญหา โดพาไมน์ เนี่ยซึ่งมันเป็นธรรมมันเป็นถ้านอนน้อยปุ๊บมันจะกลายเป็น สมองเสื่อม มันจะกลายเป็นกลุ่มโรคสมองเสื่อม หรือว่าอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสัน เนี่ย สำคัญนะฉะนั้นการนอนอยากให้คุณผู้ชมเห็นความสำคัญ บางคนบอกโอ้นอนไปก็ไม่ได้เงินสิจ๊ะ แต่ถ้าเราให้เงินทำงาน นอนก็ยังทำงาน ง่ายๆไม่ต้องพูดมากเลยง่ายๆเลยถ้าสมมุติเราเงินไปฝากธนาคาร ในรอบเดือนของมัน28วันหรือ30วันมันจะให้เงินดอกเบี้ยปันผล แสดงว่าเรานอนมันก็ยังปันผลอยู่ทุกๆวินาที อย่างธนาคาร CIMB อ่ะผมบอกให้เลยนะในประเทศไทย number one นะ เรื่องของดอกเบี้ย คุณได้ดอกเบี้ยเห็นและมากที่สุดในจำนวนของธนาคารทั้งหมด นี่ยกตัวอย่าง มีเงินหลักหมื่นยังได้หลักพันหลักร้อยนะ ลองนึกดูดิเขาปันผลทุกเดือนน่ะ2 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิด แล้วเขาให้จริงอ่ะ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญ เราก็จะ ไม่มีเขาเรียกว่าชีวิตเราไร้ ถ้าบอกว่านอน มันคนขี้เกียจอ่ะ หรือนอนแล้วมันไม่มีรายได้อ่ะ อย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่ว่าเราเอาเงินไปลงทุนที่ไหน หรือเราจะเอาตัวเราไปลงทุน ถ้าตัวเราลงทุนเราทำได้นานแค่ไหน จะเป็นดารานักร้องที่มีชื่อเสียง ใครก็ช่างเนาะยกตัวอย่าง พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ใช่ไหมคนไทยเรียก เขาเป็นคนมีชื่อเสียงในอดีต ปัจจุบันนี้การมีชื่อเสียงก็จะต้องลดลงเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคนที่นิยมชมชอบล้มหายตายจากเข้าใจไหม เขาอายุมากกว่าผม11ปี แต่ถามว่า11ปี ประมาณ11ปี12ปีประมาณนี้ คนที่ผ่านมาถึงจุดนี้ อายุใกล้70คนที่นิยมชมชอบเขาอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเขาอาจจะล้มหายตายจากหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียง ความนิยมของคนมันมีขึ้นมันต้องมีลง ฉะนั้นมันไม่จีรัง สิ่งที่มันจีรังคือสุขภาพ แล้วถ้าเราสุขภาพดีแข็งแรงเราจะทำสิ่งทุกสิ่งได้เหมือนเดิม